ทุ่งนา ฝูงวัว พี่ควาย และตายายนั่งจับเจ้าเงาเงาอยู่กับบ้าน ช่างเป็นภาพที่แสนคุ้นเคยเสียเหลือเกิน คุณผู้ชม
ที่นี่คือบ้านดงน้อยตำบลพระธาตุอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามแค่ชื่อก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในภาคอีสานที่แสนห่างไกล
ซ่าก่อนอ้าย
วัดสดิษอย่างวะนี่
ดงน้อย ยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นี่บ่ได้เซยเซิมไหลความเจริญคือจังที่อ้ายคิดไว้แล้วเด้
อ่ะแล้วที่เจ้าเว้าบ้านเจ้าบ่ธรรมดานี่มีอหย่างให้คอยเบิ้งแน่เอาเว้ารถ
บ้านข่อยนี่มี theater มีละครหมอลำหุ่นกระติบข้าวเหนียวม่วนคักอีหลี แล้วก็มีสารพัดหุ่นเฟี้ยงเข่าอลังการวะสั้น ยังบ่หมดเด้ออ้าย ยังมีเครื่องจักสานพุทธศิลป์โอ้ยจะแม่นสมปิหลายหลาก เห็นบ่คนมาเที่ยวบ้านข่อยนี่หลายคักเด้
และคนที่ทำให้บ้านดงน้อย โดดเด่น ดึงดูด รู้จักกันไปทั่วในฐานะหนึ่งในหมู่บ้านท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคาม เขาเป็นนักการละครหุ่นที่มีประสบการณ์ทำละครเร่มากกว่า สิบห้า ปี ครูเสียง ปรีชาการุณ ครูใหญ่ละครหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดา
เมื่อคนเขาเข้ามาหาหมอลำหุ่นเขามาหาเด็กเทวดาคุณมาเที่ยวในพื้นที่ฉัน
ฮะ ฮะ
คุณมาดูละครชุมชนเขาได้อะไรหนึ่งเขาได้ทำอาหาร
อ่าฮะ
ได้ทำเรื่องของโฮมสเตย์
ก็ให้เกิดกิจกรรมให้มันหล่อเลี้ยงกันและกัน
ใช่ครับถ้ามันมีงานมีเทศกาลชาวบ้านเองเขาก็ได้ขายของ
ครับ
มันมันเกื้อหนุนกันไป
อืม
หุ่นดูแลชุมชนชุมชนกลับมาดูแลหุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ผมคิดว่าถ้ามันยั่งยืนจริงๆก็ต้องเป็นชุมชนเองแหละที่ต้องประคับประคองแล้วก็ตัวเยาวชนเองเนี่ยเขาก็ต้องเขาก็ต้องกลับมาดูแลชุมชนของเขา
อ๋อ
ด้วย